เคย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 
มีหยังอีกบ่เนี่ย
อัน อันเบิ่งหันแหม
เป็นหยัง
เฮาไปซื้อของอยู่หน้าปากซอยมาอยู่ร้านปากซอยเจ้าฮู้จักบ่
เออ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 มีหยัง
แล้วบัดทีนี้ ผู้เฒ่าน่ะเพิ่นกำลังนั่งจับกลุ่มกันนั่งกินเหล้าอยู่
เออ เออเออ
ข้อยได้ยินเขาเจ้าเว้า
เว้าหยัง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 
เอา เพิ่นบอกว่าคันได้กินบักกือดื้อสิเป็นคนผู้ดีผู้งามบ่คักเลยไอ้เขยข้อยอยากกินนะ
เป็นหยังมึงอยากงาม
เออข้อยอยากงามไอ้เขยข้อยอยากงามเฮ็ดจั่งใดข้อยสิได้กินบักกือดื้อไอ้เขย
โอ้ย มึงเนาะ มึงเอาอีกแล้ว มึงมื้อนี้อีกแล้ว มึงก็จะไปหาจัดสรรหาเรื่องมาให้กูได้เว้าได้ตอบมึงอยู่หั่นน่ะ มึงบ่ฮู้อีหลีติ
บ่บักกือดื้อเล่าให้แน่เคย
โอ้ย ฮะ
ข่อยถามเจ้าเนี่ยข่อยสิไปหาบักกือดื้ออยู่ไสบัดที่นี่
อิหยัง โอ้ย เนี่ยเอ้ยกูละเงิดมึง
มันเป็นจั่งใด
มึงแต่ละมื้อแต่ละเว็นกูเงิดแล้วเงิดอีกเงิดอีกเงิดแล้วแต่ละมื้อจักเถกูเงิดไปฮอดจักเงิดเฮ้อ
เอ้าบอกเขาแน่
เบิ่นกันนะ โอ
เขาอยาก้งามเขาอยากงาม
ย เนี่ยเอ้ย แนวหากินจั่งซั้นน่ะ มันหากินยาก
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เป็น มันหากินยากเด้อ มันบ่แม่นผัวแม่นเมียกันมันบ่ได้กิน ผู้ใดบ่มีผัวมีเมียน่ะนะ
มันต้องมีผัวพร้อมติ
ว้าย มึงบ่มีผัวมึงบ่ได้กินหรอกบักกะดือ โอ้ย หาเว้าเนาะ มึงสิไปกินหยังบ่กินไปกินบักกะดือ
ก็เฮาอยากงามคือเพิ่นเว้ามาเนาะสิเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งซั้นน่ะไอ้เขยเขย
โอ้ย มันหยังอีกอะ
บักกะดือมันเป็นโตจั่งใด
มึงอยากฮู้อะ
เออข้อยอยากรู้
เอ้า มันก็เป็น มันก็เป็นตัวยาวๆเออ
ตัวยาวๆ
ลำตัวมันก็สิสั้นป้อมๆเออ
สั้นๆป้อมๆหัวตู้ๆสีใดสีใด
หัวตู้ๆ แม่น บางอันมันก็ขาว บางอันมันก็ดำ บักกะดือนั่นน่ะ
ล่ะ ลางลางอันมันก็ขาวลางอันมันก็ดำ
อุ้ย ผู้ใดกินแล้วนะ ลางคนนี่ กินเนี่ย กินบักกะดือซื่อเด้
เออ
ท้องก็มี
อุ้ยมันเป็นนั่นเลยเตเคย้
โอ ย ลางคนกินเนี่ย งาม
อุ้ยข้อยอยากงามข้อยบ่อยากท้องข้อยอยากงาม้ไอ้เขยไอ้เขยพาพาข้อยไปกิน
โอ ย มึง ประสิทธิภาพของมันนี่โว้ย บักกะดือเนี่ย มึงจะไปหาคิดอยากกินจั่งซั้น โอ้ย อยากสวยอยากงามเนี่ย มึงแต่งตัวเข้าไปมันก็งามเลย มึงจะไปหากินแนวจั่งซั้นพอ มันกินได้แต่เฉพาะผู้ใดมีผัว แล้วบ่มีผัวมันกินบ่ได้
อุ้ยเขยเจ้าก็พาข้อยไปกิน
อุ้ย มึงจะให้กูพาไปกิน
เออไปเร็วๆเจ้าพาข้อยไปกินแน่ข้อยอ้ยากงาม
โอ ย บักกะดือของกูนี่มึงกินบ่ได้
โอ้ยเขยส่ำนี้เจ้าก็ให้น้องกินนำบ่ได้ติ
โอ้ ยฟังก่อน มันกินบ่ได้ บักกะดือนั่นน่ะ มันกินได้แต่เอื้อยมึง เออ
เอ้าก็ข้อยขอกินหน่อยเดียวหนึ่งข้อยอยากงามเร็วๆไอ้เข้
โอ ย
ย
มึงก็โพดโพดนั่นนั่นเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นมึงนี่ โอ้ย สิพาไปกินบักกะดือจั่งใด มันกินบ่ได้ของกูน่ะ
คือสิกินบ่ได้แป๊บเดียวหนึ่งไปไปเร็วๆไอ้เขยไปไปกินแป๊บเดียวให้น้องกินนำแน่ไปเร็ว
โอ้ย ฮะ โอ้ย เอาสั่นไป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 เฮ้อ
ข้อยสิได้งามแล้ว